ต่อนะครับ <coughs> พุทธมนต์จากพุทธกาลอีกรอบหนึ่งนะฮะ อีกรอบที่ว่าคือหมายถึงว่ามาอีกแล้วนะ แต่ครั้งนี้จะมาเริ่มที่บทสวดเริ่มต้นนะครับ มาเริ่มกันนะครับ อันนี้คือ บทเริ่มต้นคือบทที่ควรสวดก่อนได้แก่บทมหานมัสการ หรือนะโมตัสสะที่เราคุ้นเคยกันดี บทชุมนุมเทวดาเพื่ออัญเชิญเทวดาและแสดงความเคารพต่อธรรม และบทไตรสรณคมเพื่อปฏิญาณตนว่าเป็นพุทธมามกะ โดยมีข้อควรรู้ดังต่อไปนี้ ข้อควรรู้ที่บานเลย ประมาณ3หน้ามาเริ่มกัน ข้อควรรู้ที่1นะครับ โบราณอาจารย์เรียกบทนะโมนี้ว่ามหานมัสการ คือบทนอบน้อมที่สำคัญยิ่ง เนื่องจากเป็นบทแรกที่ชาวพุทธนิยมสวดนอบน้อมพระพุทธเจ้า เป็นคำอุทานที่เปล่งออกด้วยความปิติยินดีที่ซาบซึ้งในพระพุทธคุณ จบไปข้อแรก ข้อ2 ในสมัยพุทธกาลมีบุคคลหลายท่าน ที่เปล่งอุทานคำนี้เพื่อนอบน้อมพระพุทธเจ้า เช่นท้าวสักกะ พรหมพรหมายุ พรหมอารามทันทะ และ นางธนัญชา ผมอาจจะอ่านที่ผิดถูกๆนะครับ ขออภัยด้วย ต่อไป 3 อาจารย์บางท่านมีมติว่าเทพ5องค์เป็นผู้กล่าวบทนี้คือ 1. สาตาคิริยักษ์ กล่าวคำว่านะโม 2. อสุรินทราหูกล่าวคำว่าตัสสะ 3. ท้าวจตุมหาราชกล่าวคำว่าภัควโต 4. ท้าวสักกะเทวราชกล่าวคำว่าอะระหะโต 5. ท้าวมหาพรหมกล่าวคำว่า สัมมาสัมพุทธัสสะ อย่างไรก็ตาม บัณฑิตทั้งหลายไม่ยอมรับมตินี้ เพราะไม่มีหลักฐานอ้างอิงในพระไตรปิฎก และอรรถกถา เพราะเป็นคำอุทานที่บุคคลเดียวเปล่งออก ตอนนั้นอันนี้ยังไม่เข้าใจเท่าไหร่ ต่อไปข้อ4นะครับ บทมหานมัสการหรือบทนะโมนี้ควรสวดทุกครั้งก่อนเริ่มประกอบพิธีกรรมทั้งปวง ไม่ว่าจะเป็นการสมาทานศีล การถวายทาน การสมาทานกรรมฐาน บทชุมนุมเทวดา กล่าวถึงการอัญเชิญเทวดามาประชุม ฟังพระปริตร ที่จะสวดแสดงไมตรีจิตปรารถนาให้เทวดามีความสุข ปราศจากความทุกข์ และขอให้เทวดาคุ้มครองชาวโลกให้พ้นภัย ในข้อ 6 บทชุมนุมเทวดา เป็นบทที่โบราณอาจารย์ ประพันธ์ขึ้นแต่คาถาที่1ไม่มีปรากฏในคัมภีร์ปริตตกีตาที่ พระเตโชทีปเถระรจนาในสมัยอังวะชาวลาว พ.ศ.
2153 ซึ่งอธิบายความตามประโยคที่ 2 จึงสันนิษฐานว่าคาถาแรกน่าจะประพันธ์ขึ้นหลังจากพ.ศ. 2153 ครับ ผู้รู้บางท่านกล่าวว่าบทชุมนุมเทวดาประพันธ์ขึ้นที่ประเทศศรีลังกา โดยพระอรหันต์ผู้พำนักอยู่ นิกายมหาวิหาร โอเค รับทราบครับ ข้อ 8 ควรสวดบทชุมนุมเทวดาทุกครั้งที่สวดมนต์เพื่อให้เทวดามาร่วมอนุโมทนา และหากมีความคุ้นเคยกัน ก็อาจเป็นกัลยาณมิตรกับเทวดาได้ แต่หากจะให้ดีในคัมภีร์บอกว่าควรถือศีลแปดก่อนอัญเชิญเทวดา จะทำให้มีโอกาสติดต่อกันได้มากขึ้น ข้อ 9 บทชุมนุมเทวดาควรเป็นหน้าที่ของฆราวาสในการเชิญ ไม่ควรให้พระภิกษุ ที่มีศีลสูงกว่าเหล่าเทวดาเป็นผู้เชิญ ข้อ 10 บทไตรสรณคมน์คือการเข้าถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง ที่ระลึก ข้อ 11 ผู้ที่จะปฏิญาณตนว่าเป็นชาวพุทธต้องกล่าวบทไตรสรณคมน์ การกล่าว3ครั้งเป็นเน้นย้ำตาม ประเพณี ว่าของชาว เดี๋ยว เป็นการเน้นย้ำตามประเพณีของชาวอินเดียในสมัยก่อนเช่นเดียวกับการกล่าวบทนะโม3จบ นะโม3รอบนั่นแหละ ข้อ 12 หากเราไม่ได้ไปนับถือสิ่งอื่นๆว่าเป็นสรณะเช่นไปไหว้เทพในศาสนาอื่นจนทำให้สรณคมน์ขาด ก็ไม่จำเป็นต้องสมาทานไตรสรณคมใหม่ เพราะจะทำให้ไตรสรณคมที่ถือมาหมดอายุ ไปกับการสมาทานใหม่ 13 คำศัพท์ เช่นคำว่าอัตรา ให้ออกเสียงตอกับรอ โดยใช้สระอาร่วมกัน อัตราอย่างเงี้ยเหรอเป็นเสียงควบกล้ำออกเสียงว่าตราอ๋อ คำว่าทิตะวาให้ออกเสียง ตอเต่ากับวอแหวน โดยใช้สระอาร่วมกันเป็นเสียงควบกล้ำออกเสียงว่าทิ ตะวา ทิตวาทิตวาเงี้ยเหรอประมาณนี้แหละก็ในส่วนของข้อควรรู้ก็จะจบลงตรงนี้ เนาะก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะเริ่มจาก ไล่จากบทมหานมัสการ มีบทนี้แล้วก็แปลให้ฟัง บทชุมนุมเทวดา โอ้นี่ก็เยอะอยู่นะ บทชุมนุมเทวดานี่มีประมาณ1หน้า1หน้า1หน้าครึ่ง แล้วก็ต่อด้วยบทไตรสรณคม ประมาณ1หน้าครับ โอเคก็คลิปนี้ ก็คงจะต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้แล้ว ยังไงฝากติดตามในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ กับหนังสือพุทธมนต์จากพุทธกาลนะครับ ก็วันนี้มาเริ่มกันที่บทมหานมัสการกันเลยแล้วกัน มาเริ่มกันที่นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะครับ อันเนี้ยในบทเนี้ยจะกล่าวหรือสวดเนี่ย3ครั้งก็คือ3รอบคำแปลนะครับก็คือขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ผู้ห่างไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองสาธุผมรู้สึกซาบซึ้งไม่รู้ทำไมจบตรงนี้บทมหานมัสการคือประมาณนี้คำแปลก็ประมาณที่บอกไว้เมื่อกี้เนาะต่อไปจะเป็นบทชุมนุมเทวดา สมันตาจักกะวาเลสุ อัตราขัดฉันตุ เทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุ สัทขโมขทัง ไม่คล่องนะบอกก่อนเลย <laughs> คำแปลตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นขออัญเชิญเทวดาในจักรวาลโดยรอบทั้งหลาย มาสู่สถานที่นี้ ฟังพระสัจธรรม มาฟังพระสัทธรรมของพระจอมมุนี ซึ่งชี้ทางสวรรค์และนิพพานประมาณนี้ ต่อไปจะเป็นธัมมัสสวนกาโลอะยังภัททันตา อันนี้กล่าว3รอบ แปลคือ ท่านผู้เจริญทั้งหลาย การนี้เป็นการฟังธรรม กล่าว3ครั้ง ท่านผู้เจริญทั้งหลาย การนี้ เอาใหม่ เมื่อกี้คลิปตัด เดี๋ยวขอเริ่มตั้งแต่มัสสวนกาโลอะยังภัททันตา ท่านผู้เจริญทั้งหลาย การนี้เป็นการฟังธรรม กล่าว3ครั้ง 3ครั้งนะ โอเค จบแล้วนะ จบนี้ไปอีกต่อนะ สัพเพสุจักกะวาเลสุ เอาใหม่ สัพเพสุจักกะวาเลสุ ยักขาเทวาจะพรัมมโน ยังอัมเหหิกตังปุญญัง สัพพสัมปติสาธกัง สัพเพตังอนุโมทิตวา สมัคคาสาสเนรตา ปมาทะระหิตาโหนตุ อารักขาสุวิเศษโต แปลคือ ขออัญเชิญยักษ์เทวดาพรหมทั่วทุกจักรวาล ร่วมอนุโมทนาบุญที่เราได้กระทำที่สามารถยังสิ่งทั้งปวงให้สำเร็จได้ ขอท่านเหล่านั้นจงเป็นผู้สมานฉันท์ยินดีในพระศาสนา และเป็นผู้ไม่ประมาทตั้งใจปกปักรักษาชาวโลกเถิด ดี สาสนะเดี๋ยว อันนี้ต่อไปนะ สาสนัสสะจะโลกัสสะ วุฒิภวตุสัพพทาสาสนัมปิ จะโลกันจะ เทวารักขันตุสัพพทา แปลคือ อันนี้คือคำแปลนะ ขอความเจริญจงมีแก่พระศาสนาและชาวโลกเสมอ ขอเทวดาจงรักษาพระศาสนาและชาวโลกเสมอเถิด ต่อไปนะครับจะเป็น สัตทิงหนตุสุขีสัพเพปริวาเรหิ อัตตโน อนีคาสุมนาโหนตุ สหสัพเพหิ ญาติภิ คำแปลคือ ขอท่านทั้งปวงเหล่านั้น พร้อมหมู่ญาติทั้งหมดและบริวารของตน จงเป็นผู้มีความสุข ปราศจากทุกข์ และมีใจเบิกบานเถิด คราวนี้จะเป็นบทต่อไป ไม่ใช่บทต่อไป หมายถึงว่าในย่อต่อไป อันนี้จะยาวหน่อยนะ ราชโตวาโจรโตวามนุสสโตวา อมนุสสโตวาอัคคิโตวา อุทกาโตวาปิสาจโตวาขานุกโตวา กันทะกโตวานักขันตโตวาชนะปะทะโรคโตวา อสัทธัมมโตวาอสัทธิทิโกทิโต วา อสัปปุริสโตวา จันทหัตติ อัสสะ มิขโคนา กุกุละอหิ วิชิกะ มหิสัปปทีปิ อัจฉตรัชฉะ สูกระ มหิงสยักขะ รักขสาทีหิ นานาภยโต วานานาโรคโต วานานาอุปัฏฐวโต วารักขะไม่ใช่ อารักขัง อารักขังคันหันตุ คำแปลคือ ขอชาวโลกจงได้รับการคุ้มครองจากอันตรายที่เกิดจากผู้ปกครองประเทศ โจร มนุษย์ อมนุษย์ ไฟ น้ำ ปีศาจ ตอไม้ หนาม เคราะห์ร้าย โรคระบาดในถิ่นมนุษย์ ความประพฤติของคนทราม ความเห็นผิดของคนร้าย ไม่ใช่ ความเห็นผิด คนร้าย ช้าง ม้า กวาง วัว สุนัข งู แมงป่อง งูเขียว เสือดาว หมี หมาป่า หมู กระบือ ยักษ์ รากสด เป็นเหตุ เอ้ย ไม่ใช่ รากสดเป็นต้น ที่ดุร้าย ภยันตราย โรค และอุปัทวะต่างๆ อันนี้จบแล้ว จบในส่วนของบทชุมนุมเทวดา ยาวนะ ต่อไปจะเป็นบทไตรสรณคมน์ มาเริ่มกันเลย พุทธังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถือพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ธัมมังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถือพระธรรมเป็นที่พึ่ง สังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถือพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง อันนี้ผมกล่าวแบบแปลบทสวดแล้วก็แปลเลยนะครับ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ แม้ครั้งที่สอง ข้าพเจ้าขอถือพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ แม้ครั้งที่สอง ข้าพเจ้าขอถือพระธรรมเป็นที่พึ่ง ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ แม้ครั้งที่สอง ข้าพเจ้าขอถือพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ แม้ครั้งที่สาม ข้าพเจ้าขอถือพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ แม้ครั้งที่สาม ข้าพเจ้าขอถือพระธรรมเป็นที่พึ่ง ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ แม้ครั้งที่สาม ข้าพเจ้าขอถือพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง สาธุ ก็ในบทไตรสรณคมน์ก็จะจบตรงนี้ ต่อไปในคลิปหน้านะครับ ก็จะเป็นบทสมาทานศีลนะครับ ก็ในคลิปนี้ก็คงจะต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้ กับในบทแรกก็คือบทสวดเริ่มต้นนะครับ ก็จบแล้ว จบประมาณนี้เลย โอเค ฝากติดตามช่องไว้หน่อยนะครับ กับเพื่อรับฟังสิ่งดีๆที่ผมจะนำเสนอให้ อาจจะมีไม่ดีบ้างก็ขออภัยด้วย หรือผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กระผมนะครับ แล้วก็ฝากติดตามธรรมะที่ผมจะนำมาให้ทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ ผมอยากเป็นผู้ให้ธรรมะเหมือนอาจารย์ท่านอื่นๆ แม้ผมอาจจะยังไม่ได้มีความรู้มาก แต่ผมอยากจะแบ่งความเข้าใจนี้ให้กับท่านผู้ชมทุกคนเลย โอเค วันนี้ก็คงต้องกราบลาแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณมากครับ